วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นตาบัตรอัพดาวนะครับผมช่วงนี้ก็ขอใช้ร่างเกาะดำทำมือหน่อยนะครับ เพราะว่าร่างอื่นรู้สึกเหมือนจะเอาไม่อยู่นะ หมูป่าก็คือกระจุยกระจายหมดเลยนะฮะเหลือจะเชื่อครับ ช่วงนี้รู้สึกแบบสมองแม่งแบงค์เล่นไม่เล่นไม่ชำนาญเลยนะอืมโอเคเคียวชิ้นแรกเหมาะกับการเล่น เอ่อเหมาะกับการเล่นโหไม่มีคนมีนี่เลยผมขายแล้วกันนะครับ มีคนถามมาเยอะว่าตาบัตรดาวเล่นยังไง ยอมแพ้ไปก่อนสิบรอบ แล้วก็ขึ้นเวลหาม้า เล่นเล่นง่ายชัวร์ step เนี้ย step นี้คือ step ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ step อื่นมันยากนะ ประมาณนี้แหละ ดีที่สุดครับอ่าฮะ โอเค มีคนเล่นสู้แค่สองบ้านครับ ตรงนี้ตาบัตรถ้าเราคิดว่าเราเล่นสู้ชนะต่อเนื่องได้ก็ก็ควรนะ เพราะว่าเลือดมันจะ save เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราสู้ไปเราก็แพ้ ผมว่าเรายอมแพ้แบบผมนี่แหละ ดีที่สุดนะ มันตาบัตรรับดาวจริงๆมันมันวัดกันว่าใครเจอม้าเจอเทเร็วกว่านะครับ ถ้าเกิดเราเร็วกว่าคนอื่นอะยังไงเราได้เปรียบแน่นอนเว้ย เร็วกว่าคนอื่นให้ได้อะสำคัญที่สุด แต่ว่าเร็วกว่าคนอื่นก็คือบางทีมันก็มีความเสี่ยงในการแบบโลไม่เจอด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องแบบคำนวณดีๆนะ โอเค อืม มีคนรักไก่คิวเลน โอ้โห บ้านแรกแข็งโป๊กเลย โอเค สวยนะครับ ไม่ไม่เจอคนลงตัวแบบนี้ผมมองว่าดูดีนะ เลือดเหลือเก้าสิบ เลือดเหลือเก้าสิบผมผมมองว่าใช้ได้นะครับ ดูดีเลยแหละ ตาเนี้ย โอเค เคียวผมยังไม่อยากใส่นะ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจบรอบนี้ยังไงเราเราขายตัวทิ้งอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราต้องการจริงๆอ่ะเกมนี้เหมาะในการยอมแพ้สิบรอบนะครับ เหมาะในการยอมแพ้สิบรอบนะ ถ้าเรายอมแพ้สิบรอบได้ไหลยาวๆครับ โอเค โอ้โห ตานี้ ถ้าของมาอย่างนี้นี่มันจะวัดศักยภาพเราแล้วนะครับ ว่าเราแบบว่า ควรจะเล่นม้าไหมเอ้ยเราควรจะต้องหาม้าแล้วล่ะ ไม่ใช่ควรจะเล่นม้าไหมนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมขอใช้เทคนิคยอมแพ้สิบรอบแล้วกันครับ อาจจะเจ็บไม่หนักมากนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ คือพยายามอย่าไปเผาที่มันแปลกๆเว้ย เล่นเผาที่มันเป็น meta พวกบีฟอร์ซับอะไรอย่างเงี้ย เล่นไปเรื่อยๆ ผมว่ายังไงก็ ยังไงก็ไหวนะ ผมมองว่ายังไงก็ไหว มองว่า easy อ่ะ อือหือ โอเค เราขาดเรา น่าจะพอได้อยู่ อุ้ย สวย โอ้โห เจอบ้านนี้สวยที่สุดเลยครับทุกคน เจ็บไม่หนักนะ แต่คือหลังจากตาเนี้ย เราต้องเล่นยอมแพ้แบบเสียเลือดไม่เยอะ เอาง่ายๆคือ เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ต้องให้เหลือเลือดมากกว่า ห้าสิบ มันถึงจะกู๊ดนะครับ ถ้าเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นี่คือ ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ คือไม่ดี ถ้าถ้ามากกว่า ห้าสิบ คือดีนะ ตามนั้น อันนี้ไกอาตายเกิด ผมหยิบ อืม ตายเกิดแล้วกันครับ เพราะว่าผมกะว่าเล่นม้าเต็มสูบไปเลยนะ ถามว่าหยิบไกอาได้ไหมหยิบได้นะครับ ไกอาตายเกิดหยิบได้หมด แต่มันเป็นตาบัตร ผมเลยเลือกหยิบตายเกิดมานะ ผมว่ามันน่าจะใช้ได้ดีกว่านะครับ เพราะของไปทางม้าทางอะไรแล้วไง ผมก็เลยเออคิดว่า จำเป็นที่จะต้องแบบ ขึ้นอย่างนี้ โอเค นี่จะเป็น carry ยอนสมุดเขียวเหรอ สมุดเขียวใส่ยอนไปก็ได้นะครับ คือถามว่าใส่ยอนมีประโยชน์ไหม จริงๆมันไม่มีประโยชน์หรอก แต่ว่าเราใส่ให้มันได้เลือดไง ยอนสมุดเขียวยิงรัวๆนะ โอเค โอเค หวังว่าเราจะแพ้ครับ โอเค เราแพ้อยู่แล้วล่ะ เกมเนี้ย โดนลูกทีเดียวแตกเลย โอเค ไม่เป็นไรนะ เหลือเลือดเจ็ดสิบสี่ โอเคอยู่ อีกสองที แม่งสำคัญที่อีกสองทีนี้เนี่ย ผมบอกเลย สำคัญที่สุดแล้ว มันสำคัญอีกที่สองทีนี้ ไฮยาเตะเนี่ยผมไม่อยากลง เพราะว่าผม ผม ผมคิดว่าถ้าเกิดผมลงไปอ่ะ ผมมีโอกาสชนะ เข้าใจไหม ถ้าเกิดผมลงไฮยาเตะไปผมมีโอกาสชนะเลย เพราะว่าไฮยาเตะมันปล่อยดาวกระจายสมุดเขียวมันจะเก่งมาก ผมก็เลยกะว่าเออ กัดฟันไว้ก็ได้ครับ เอาการเวทออกด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้การันตีแพ้นะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจบรอบสิบผมจะเทขึ้นแปดเลยไหม หรือว่าจบ เอ่อ หรือจบรอบสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน แต่จริงๆ ถ้าเกิดจะให้มันสมบูรณ์อ่ะ ผมว่าตอนจบรอบสิบเราขึ้นเวลเลยก็ได้นะ เออ รอบนี้น่าจะแพ้ แพ้อีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้ เปต้า เป่า โอ้โห เปต้าเป่าแรงจริง ใช้ได้ครับทุกคนใช้ได้ถือว่าใช้ได้ แพ้อีก เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็บหนักนะเนี่ยรอบเนี้ย โอ้โหเหลือหกสิบโอเครอบต่อไปแน่งต้องยื้อให้ได้ครับ คือสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือยื้อให้ได้รอบสุดท้ายนะไฮยาเตะผม โอ้ยผมไม่อยากลงเลยไฮยาเตะ นี่แล้วกันครับ ประมาณนี้ไปก่อนคือเราอยากแพ้อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วเข้าใจไหม คือคือถ้าเกิดเราแพ้รอบนี้ฮะทุกอย่างมันจะเข้าล็อกเราหมดเลยเว้ยมีโอกาสเจอม้าเร็วนะครับ ถ้าเราขึ้นเวลแปดตอนจบรอบสิบอ่ะมันจะมีโอกาสเจอม้าเร็วกว่าที่ทาง เจอเจอม้าเร็วอ่ะผมผมผมสังเกตแล้วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ถามว่ามีโอกาสเจอไม่เจอมันก็มีแต่ว่าโอกาสเจอมันก็เยอะเออเกมเนี้ยอย่าบอกนะชนะ ไม่ขำนะบอกก่อนนะ ชนะอีก อันนี้ไม่ดีแล้วทุกคนครับถ้าถ้าเป็นแบบนี้ผมอาจจะต้องกัดฟันขึ้นเวลตอนรอบสิบเอ็ดนะครับ อาจจะต้องกัดฟันขึ้นเวลตอนรอบสิบเอ็ดนะเพราะว่าตอนนี้ stack combo เรามันเสียแล้ว อืมแต่ผมมองแต่เอาจริงผมมองคนละด้านนะทุกคนผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราไปขึ้นตอนรอบนั้นมันก็ไม่ดีเหมือนกันอะเราขึ้นเราขึ้นเลยดีกว่ากัดฟันขึ้นเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันแผนเรามันเสียแล้วอะเราก็อยากจะหาแผนใหม่ที่ดีกว่านี้ เฮ้ เพราะตอนเนี้ยผมชนะผมมองว่าผมชนะมาแล้วใช่ไหมถ้าเกิดผมชนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่มันจะชนะต่อเนื่องห้าครั้ง ถ้าเกิดผมขึ้นไปเจอม้าเลยเนี่ยผมชนะต่อเนื่องห้าครั้งได้แน่นอนครับ เพราะต้นเกมมีคนเล่นฟลอเรนติโนเยอะฟลอเรนติโนมันสู้ม้าไม่ได้ไง หรือเรามีเทนสองดาวก็ยังดีตอนเนี้ย โอกาสเจอเยอะถ้าขึ้นตอนรอบสิบ ทำตามแผนดีกว่าเดี๋ยวด้นสดครับ เอ๊ะ นี่เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วผมบอกไว้แล้วผมรู้แล้วทุกคนเป็นไง เทคนิคการเล่นตาบัตรอัพดาวง่ายๆ ได้ใจความปะตาเนี้ย ผมบอกได้คำเดียวนะโหดสัตว์เกมเนี้ย โคตรโหด กระโดดยิงอะตาเนี้ย ทีมเราแม่งแข็งปลากแข็งโปรแข็งเบรกเลยตาเนี้ย นี่ผมเอาโอฟโอฟใส่เซริก้าด้วย เก่งจริงโอฟใส่เซริก้าตาเนี้ยของแท้เลยทุกคน หมาก็โหด ถึงหมาจะล้มง่ายไปหน่อยก็เถอะ อือเรียบร้อย มาได้โดดทีนึงคือจบครับมาสองดาวเงินเหลือศูนย์ไม่เป็นไรทุกคนอย่าซีเรียสครับเงินเหลือศูนย์ไม่เป็นไรอย่าซีเรียส โอเค อันนี้ต้องคุมเงินดีๆแล้วนะทุกคนการเงินเราเสีย ไออาร์ทอยเหรอทอยดิ ขายยอน เซขายนี่ขายหมดเลยครับขายแทบทุกอย่างแล้วตอนนี้ อืมเพนเปิดฟาดใส่ทอยก็ได้ครับ โอเคประมาณนี้แหละผมว่าจ้าบแล้ว ผมว่าแบบนี้จ้าบแล้วครับ เออเนี่ยแหละ สบายๆเลยเกมนี้ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเราเจอม้าลาบัตรรับดาวเราก็เล่นชิวๆเอายิงปล่อยจอยได้เลยนะเนี่ยเกมเนี้ยลองดู เทนใส่มงกุฎไอเทนใส่โอฟใส่ทอยสาดทีนึง ได้ได้แน่นอนครับ หมาใส่เคียวต้นเกมคือเราใส่เคียวต้นเกมดีกว่าทอยเพราะว่าช่วงต้นเกมมันยังไม่มีแบบพวก stun อะไรขนาดนั้นนึกออกปะเออ stun มันไม่ได้เยอะ ปั๊มโหเทนดูเทนฟาดดิเซเลก้ายิงด้วยเหรอโอ้โห แตกดีโอ้โหเจ็บเลยเจอผมตัวห้าบาทสามตัว โอ้โหสาขาสาการตอนนี้ เทคนิคเสกมานะเขาเรียกว่าต้องโลยันคือถ้าเกิดเราขึ้นเวลแปดเร็วแล้วเราโลจนหมดแบบว่าวัดเลยอ่ะมีโอกาสเจอม้าสูงมากครับแต่ถ้าเกิดเรากักกักแบบโลไม่สุดเงินไม่หมดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เจอนะครับอันนี้คือผมโลจนเงินเหลือศูนย์เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นปะเออมันก็เลยเจอม้านะครับ คือผมบอกแล้วว่าบางครั้งอ่ะการเล่น มันต้องเสี่ยงนะ ขาดหมึกตัวเดียวเดี๋ยวค่อยหาตอนรอบหลังๆก็ได้นะครับ คือตอนนี้คือผมมองว่าไม่มีใครเอาม้าเราลงหรอกตอนเนี้ย อุ้ยโหคนนี้แม่งฉลาดว่ะ คนนี้แม่งฉลาดนะเอาเอาฟอเรนติโนมาไอ้นี่ อุ้ย อุ้ย ม้าไม่น่าล้มหรอกผมผมมองแล้วม้าสองดาวต้นเกมแม่งไม่น่าล้มครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะต้องหาวิธีทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันโดนผมแบบเจ็บๆให้ได้ครับอันนี้เอาออกนะ เดี๋ยวอาจจะเล่นสาม demon ไปก่อนนะครับเกมนี้ สาม demon ม้าไปก่อนน่าจะ work อยู่ มีคนเอาฟลอเรนติโนไปฝั่งขวาเต็มเลยผมอาจจะต้องโยกไปขวานะรอบนี้ เดี๋ยวรอโยกวีท้ายครับเนี่ยผมผมน่าจะชนะยาวๆเลยทุกคน น่าจะชนะยาวๆเลยนะตั้งแต่รอบที่ผมวางแผนไว้อะว่าเราชนะมาแล้วรอบเก้าใช่ปะเราชนะต่อเนื่องรอบเท่าไหร่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใช่ปะเนี่ยเป็นไปตามแผนเราเลย ใช่ปะดูดิ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หมดแล้วอะตอนเนี้ย สบายแล้วทุกคนเกมเนี้ยผมบอกเลยเล่นง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมได้สาม demon ผมก็ไหลยาวๆเลยตอนเนี้ย ไม่น่ามีใครสู้ผมได้นะอ๋อเมื่อกี้เหมือนเห็นบ้านหนึ่งมี โอเคสาม demon ก็ง่ายๆนะก็ส่งอย่างนี้ สาม demon ง่ายๆครับ เล่นง่ายจัดเลยนะตอนนี้ เอ่อ มีคนม้าสองดาวบ้านบ้านลีโอเนี่ยตอนเนี้ยคือทุกคนส่วนใหญ่อะเขาจะมาหาตัวห้าบาทตอนรอบสิบห้าแต่ผมเล่นอีกแผนหนึ่งก็คือหาหาตอนรอบสิบคือเราเร็วกว่าคนอื่นกี่ตาทุกคนลองคิดดูก็เขาจะหาม้ากันอีกตั้งห้าตานะแต่เราเจอม้าแล้วอะตั้งแต่แรกอะ ใช่ป่ะเออมันก็เลยทำให้เราแบบสบายๆเลยเห็นปะตาเนี้ย easy easy เลยนะ คือเทคนิคนี้มันใช้ได้ทุกตาที่เป็นตาบัตรอัพดาวนะครับ ถ้าของเราแบบว่าใส่ม้าแล้วมันผมดูแล้วว่าใส่ม้าแล้วมันโหดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้หก beast อันนี้หก beast หก beast อันนี้ต้องเล่นหก beast ก่อน โอเคก็เป็นหก beast ปกติเลย ทอยเหรอทอยใส่ม้าเหรอเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเริ่มมี stun กันยัง อืมก็พอมีนะแต่ก็จริงๆ จริงๆผมไม่อยากไม่อยากเอาทอยใส่ม้าเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้จะใส่ตัวไหนแล้วอะก็เลยเอาเคียวไปให้ไปให้เทนนะครับประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะ พอไหลๆได้อยู่ครับ เดี๋ยวโยกมาไปอีกอีกฝั่งหนึ่งนะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขึ้นเก้าเราลงสาม demon ผมว่าตานี้น่าจะสู้ได้อยู่สาม demon อะสบายๆเลย โหสวยจัดเลยตานี้หมาใส่ทอยชนเทล น่าจะสบายนะตานี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้าผมไม่โดนเทล stun ซะก่อนนะ ตาเนี้ย โอเคเทนสาทีนึง เทลมีเคียวอ่ะมันไม่ตายง่ายอยู่แล้วครับจบนะ อีสีอีสีอีนะครับ ถิ่นบีดเลยครับเกมเกมนี้ตัวมันส่งแล้วบีดอ่ะเราก็ต้องเราก็ต้องจัดงับเหยื่อหน่อยนะ อ่าฮะโอเค โอเคประมาณนี้ครับก็ ม้ากับมาหลอดก็ พยายามค้ำค้ำคนละฝั่งให้ได้นะเกมนี้ ถ้าเราค้ำคนละฝั่งได้ก็สบายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเกมนำแล้วยังได้ของดีด้วยนะครับทำให้เราหนึ่งหนึ่งง่ายมากๆนะรอบนี้นะครับ ยังไงเทคนิคนี้ไม่จำเป็นจริงๆทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะโยกอะไรไหมอ่ะแต่ผมคิดว่าจะโยกม้าไปซ้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออผมไม่โยกแล้วผมเล่นแบบนี้ละผมว่าม้าผมอยู่ฝั่งนี้ดีละ คือทุกคนทุกคนสังเกตป่ะว่าผมจะเอาตัวห้อยหลังไว้ตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยไอตัวตัวเฮเลนเนี่ยเพื่อที่ว่าให้นาคอสมันจะได้โดดมาลำตรงเข้าตรงกลางนะเพราะตรงกลางเราไม่มีตัวแบกเลย ค่อนข้างกู๊ดครับอันนี้ลุกขึ้นมาโดนตีทีนึงแตก สาม demon อ่ะคือสาม demon มันตีมันตีพวกม้าแตกนะถ้าเกิดม้าชนม้าอย่างเงี้ยเราม้าสามเดมันมีโอกาสตีเขาล้มได้นะครับ นี่มาหลอดขึ้นเวลสองทีโอเค อันนี้ผมไม่อยากขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียเงินไปสองบาทแบบเปล่าๆประโยชน์เลยนะเดี๋ยวเรารอจบรอบสิบแปดมันจะขึ้นเวลให้เองนะอันนี้คือเล่นแบบ นี่แหละถ้าเกิดแบบตัวออกของดีจริงๆของดีแล้วเราใช้เทคนิคใช้เทคนิคเพื่อให้ตัวมันออกเร็วขึ้นด้วยมันก็เลยเล่นง่ายครับ ตอนเนี้ย ถ้าเราใช้แบบโลเล่นปกติอะเกมมันก็ไม่นำขนาดนี้เพราะว่ากว่าเราจะเจอม้าก็รอบสิบห้าสิบหกแล้วไง อันนี้เราเจอแต่รอบสิบเราตั้งกระดานได้เร็วกว่าคนอื่นต่อเนื่องเจ็ดครั้งเห็นปะ ไหลยาวจัดเลย สบายสบายเลยครับอันนี้ โอเคมาหลอดโดดหน่อยมาหลอดมาหลอดมาหลอดโดดสวยโอเค ขอแค่เปต้าตายผมพอใจครับเกมนี้ ขอแค่เปต้าล้มผมพอใจโอเค มาล้มว่ะ เหมือนม้าจะล้มยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน รู้สึกแป่งๆ โอเคโอเค อุ้ยเหี้ยกดผิด โอ้โหทุกคนครับ กดผิด เมื่อกี้มือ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 ไปโดนขึ้นเวลเฉยเลยโอ้ย มึงเห็นนะเนี่ยเอาจริง คือก็บอกไปแล้วว่าว่าว่าเราจะเล่นแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเกมนี้ เสียดายว่ะเอาจริงโคตรเสียดายครับ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆเกมนี้มือไม่น่าลั่นเลยทุกคนมือมันลั่นไงเมื่อกี้มือผมลั่นไปโดนปุ่มไอ้นี่ ผมก็กะว่าจะจะเล่นแบบนี้ดีกว่าเออได้อยู่ สวย สวย เออสวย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 เลยโอ้โหอันนี้สวยเลยครับ โอ้โหมีเซเลก้าคอยยิงให้ระยะไกลอ่ะเอาขนบ้าแบบเนี้ยดูดิ นี่นี่มาไม่ต้องกลัวนะมีคนช่วยมีคนช่วยระยะไกลมาไม่ต้องกลัว มีคนช่วยต่อระยะไกลอยู่ ผมสงสัยอยู่ว่าเซเลก้าใส่ตัดเลือดมันจะตีม้ามันจะยิงม้าตายไหมวะผมสงสัยอยู่แค่นั้นแหละตอนเนี้ย ไม่มีอะไรบัตรแอด บัตรแอดตายเกิดโดนสาม demon ผมตีสะดุ้งขี้หมดอะตอนเนี้ย เกมนี้มีมีโอกาสสามดาวเยอะนะครับ ใจเย็นๆนะเทนผมว่าขายทิ้งไปเลยเล่นมาหลอดสอง เออแข่งฟ้าแข่งโปรแข่งเปรก ขายปลาไหลก่อนซื้อนาคอสเผื่อสามดาวสามดาวได้ได้ได้เล่นเลยแหละคือเราสามารถเล่นตอนนี้เราสามารถเล่นตอนนี้ผมจะจบที่สาม demon สองดวงตานะครับ จะจบที่สาม demon สองดวงตาเทเลยขายทิ้งไงแล้วต่อไปก็ขายเซเลก้าทิ้งถ้าได้ bug นะ มันจริงๆมันไม่ใช่ bug มันเป็นอ่ามันเป็นเทคนิคการลงตัวเพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียกคือถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเขาเอาออกจากเกมไปอ่ะ ทุกคนเข้าใจป่าวว่าเผ่าฟอร์ซับมันจะมีสิบตัวแล้วเผ่าอื่นมันจะมีแค่เก้าตัวซึ่งมันจะสู้ไม่ได้ครับมันจะเสียเปรียบตัวหนึ่งตัวคือมันมหาศาลมาก คือบ้านเขามีลิแค่บ้านเขามีลิเลียสมมุติว่าเขาลงสิบตัวได้เขาลงลิเลียตัวหนึ่ง บ้านเราเก้าตัวมันจะหลับไปตัวหนึ่งถูกปะเมื่อหลับตัวแบกเราก็คือจบเลยนะ คือผมบอกเลยว่าแย่จัด ไปอา เรียบร้อยครับตามสูตรนะทำตามแผนครับอย่าด้นสด เต็มเครื่องอันเนี้ย โอ้โหสาม demon โหดจัด โหดจัดโหดจัดโหดจัดเลยตอนนี้โหดจัดเลยสาม demon โหดจัดเลยครับ ดูก่อนนะว่าจะไปฝั่งไหนว่าจะโยกไปซ้ายวะเต็มข้อไปเกมเนี้ย โยกไปซ้ายเต็มข้อไป โอ้โหเป่าโดนมันอะเป่าโดนปะโอเคสวย แตกแล้วหนึ่งมาหลอดโดนอีก อีล่าสะบัดทีนึงสวย โอ้โห พลังสามเด อือหืออือหือล้มดิรออะไรอะ ลำโอ้โหไทเก๊ก เซ็กก๊อกแตกเลยครับเรียบร้อยนะ คืออันนี้คือ combo ที่โหดที่สุดในเกม carano แล้วนะสาม demon สองตานะครับสามารถสู้ได้ทุก combo นะ อาจจะแพ้อาจจะแพ้บ้านยอนอย่างเดียวนะ แต่จริงๆผมว่าบ้านยอนเราก็อาจมีสิทธิ์เราก็ผมก็ว่าเราก็ไหวนะเอาจริงเจอบ้านยอนอ่ะผมว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ไหวอยู่นะ ม้าโลหมึกสอง เบต้า เบต้าจะสามเหรอ ลองดูเบต้าไม่รู้สามเปล่าต่อไปต่อไปเจอบ้านไหนวะถ้าเจอบ้านนี้วางแบบนี้สวยแล้วครับแต่ถ้าจะเอาชัวร์เลยอะ เอาชัวร์วางแบบนี้ดีกว่า เป่าเป่าดีกว่าเป่าโดนยอนใช่ไหมแล้วก็มาค้ำเทนอันนี้สบาย สบายกว่า เพราะว่าถ้าเก็บยอนได้ทุกอย่างจบเลยเข้าใจเข้าใจไหมเข้าใจลงปะคือเก็บเก็บยอนได้ทุกอย่างมันจบเลยครับเนี่ยเห็นปะ คือยอนมันเป็นตัว carry ตัวหลังที่เสริม damage ให้ข้างหน้าไงถ้าเกิดเราเก็บตัวหลังได้ก็คือจบม้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตอนท้ายเอาเปต้าตีตัดเลือดแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ล้มแล้วสบายสบายเลยครับ เอ่อตรงนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะขายบัคทิ้งดีไหมวะผมผม stack ผมตาหนึ่ง ได้สิบสองบาทเหรอน้อยจังวะเกมนี้ มาหลอดจะสามดาวอีกแล้วเหรอ ผมไม่เอาละมาหลอดสามดาวผมไปเล่นเปต้าสามยังดูมีทรงมีทรงมากกว่านะครับเกมนี้ เอ่อถ้าเป่าเมื่อกี้เราเจอบ้านนี้แล้วเราก็ไปเจอบ้านนี้ใช่ป่ะต่อไปเราเจอบ้านไม่ไม่บ้านนี้ก็บ้านนี้ ถ้าเกิดเราผมว่าเราจะโยกไปซ้ายนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะโยกเทนไหมแต่ว่าบ้านนี้เราเอาม้าไปชนเทลคิดว่าน่าจะดีกว่าเดี๋ยวโยกซ้ายตอนจังหวะสุดท้ายแล้วกันครับ ถ้าถ้าทรงๆนี้นะครับ น่าจะกู๊ด น่าจะกู๊ดอยู่ เต็มเครื่องบอกได้คำเดียวว่าเต็มเครื่องตาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยมาหลอดโดดเรียบร้อยครับสามเดมอน ปั๊ม พลังสามมอน พลังสามมอน พลังสามพลังสามมอนพลังสามมอนแตกไหมไม่แตกเหลือตัวหนึ่งด้วย ลีโอเป็นไงลีโอ ลีโอวะน่าจะไหวแหละยอนลูดปูด หมาโดด ตีตี ลีโอไหววะ ต่อไปเราเราเจอบ้านนี้แล้วล่ะเนี่ยบ้านสุดท้ายแล้วบ้านภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรเนี่ย น่าจะบ้านนี้นะครับบ้านอื่นคิดว่าไม่น่าเจอแล้ว โอเค บ้านนี้ถ้าผมว่าเขาโยกขวาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราโยกไปขวานะเกมนี้เพราะว่าเผื่อเจอบ้านนี้ด้วย เฮ้ย แป๊บนึงนะถ้าเราเออเออโยกขวาดีกว่าเผื่อเจอบ้านนี้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเจอไหมแต่ผมว่าน่าจะ โอเคสวยจัดเลยว่าแล้วเขาต้องโยกอันนี้เขาเขากะว่าจะ มาเป่าม้าผมนะแต่ว่าผมรู้อยู่แล้วล่ะเทคนิคคนนี้เขาเล่นเป็นแบบเทคนิคแบบว่า ขยับตาละตาละหนึ่งช่องนะครับก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนที่ผมทำตอนเนี้ย คนนี้ที่เขาเล่นเป็นแบบว่าการขยับตัวแบบเบสิกถือว่าก็ทำดีครับแต่ว่าเราอ่านขาดเข้าใจปะ คือเรารู้รู้ว่าจะเจอบ้านเนี้ยทุกคนรู้ไหมเราเรารู้ว่าเราจะเจอบ้านเนี้ยเข้าใจปะเราก็เลยจัดจัดแก้ทางเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไง อันนี้คือข้อดีของการจำว่าเราเจอบ้านไหนไปบ้างนะครับ คือตานี้ถือว่าโดยรวมเล่นดีมากนะ อ่าขึ้นเวลเร็ว อ่านเกมดี ตัวออกดีใช้ได้ครับ เผลอๆตานี้มีเปต้าต่อไปเจอบ้านทีถ้าเจอบ้านเนี้ยเขาม้าบัตรแอดใช่ไหม เดี๋ยวเราเราม้าบัตรแอดแล้วก็ฉีเปิดตันด้วย ถ้าฉีเปิดตันแบบนี้เดี๋ยวเราหาตัวมาวางกันเบต้าสองตัว ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ การเบต้าสองตัวเพราะว่าเนี่ยฉี่ตัวนี้มันจะโดดมาตันไม่ได้ผมก็จะเป่าฝั่งซ้ายเอาม้าใส่ทอยไปเอาเทลเอาเทลตัวนี้ถ้าเอาเทลตัวนี้ได้คือจบ เพราะว่ากว่าม้ามันจะบุกทะลวงมาหาเปต้าผมได้ผมว่าผมไหวเอามาหลอดรับกลางไว้ เดี๋ยวผมจะเอามาหลอดฉีกขวานิดนึงให้ม้าเขาโดดมาติดให้เขาแบบว่ามาตีมาหลอดแล้วมาหลอดมันโดดถ่วงเวลาให้ผมนะผมว่าผมน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้พอสมควรนะครับ โอเค คือเราหลบฉี่ให้ได้ก็จบครับเกมนี้สำคัญที่สุดคือหลบฉี่ให้ได้ อันนี้ได้แหวนด้วยโอเคได้แหวนก็ผมมองว่าหาลิเลียมาลงก็ดีนะครับหรือหาแบบ ลิเลียแหละผมว่าลิเลียแหละโอ้โหตานี้โหดมากเลยได้แหวนได้บัคได้โอ้โหทุกอย่างอะ เกมเนี้ย คือมันจะโหดไปไหนวะ โอ้โหดูดิ โหดจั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 ด อะไรอะเล่นไปเล่นมาลิเลียจะสองอีกเหรอเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะ โยกจังหวะสุดท้ายเป็นไปตามแผนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจเลย เป็นไปตามแผนแน่นอนครับ มาหลอดมาติดมาหลอด ที่เราวางแผนไว้เรียบร้อย มาสามดีมาสามดีตวัดหน้าทีเดียวแตกครับจบแล้วเกมเนี้ย บันนี้แตกไหมไม่แตกแตกปะเหลือม้าตัวหนึ่งเหรอ มาไปต้ามีตัดเลือดโอเคน่าจะชนะอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บบ้านภาษาจีนให้ได้นะครับผมว่าม้าล้มอยู่แล้วล่ะรอบเนี้ยถ้าม้าไม่ล้มผมว่าโกงไปหน่อยเออ ยังไงม้าก็ต้องล้มเพราะว่าถ้าม้าไม่ล้มผมมองว่ามัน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 โกงไปหน่อยครับ อันนี้ซับฟ้าตัดเลือด อืมซับฟ้าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ตัดเลือดก็โอเคตัดเลือดให้ ให้เอ่อ วี ก็ได้ ให้ วี ก็ได้โอเค เบต้าจะสามไหมวะ เบต้าสามดาวจริงด้วย เต็มคำเต็มซาเลยตานี้ ขยับตัวไม่ได้ด้วยครับหนักแล้วเกมนี้ คนนี้เขาโยก step เดียวจริงๆทุกคนเขาโยกแค่ step เดียวเข้าใจปะเขาโดนละเขาแพ้ละเขาน่าจะไม่รอดละมาหลอดโดดตั้ม มาล้มมาเราล้มโอเคไม่เป็นไรแต่เรามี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 เปต้าสามมีเปต้าสาม เปต้าสามพยับแดด เปต้าสามพยับแดดนี่ไงเรียบร้อยปะเรียบร้อยครับอีสีอีสีอี เกมนี้ ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะคือคนนี้เขาโยกเป็น step เดียวครับ เมื่อกี้จริงๆผมโยกม้าไปไม่ต้องโยกกลับก็จบแล้วแต่ว่า ผมผมคิดว่าเขาอาจจะมี step อะไรตอนท้ายไงเข้าใจป่ะแต่อันนี้ก็คือถือว่าของ basic basic นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ combo สุดตีนเลยได้แหวนได้ bug ได้โอ้โห ของจริงขึ้นเร็วเร็วอีกนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ